เลขที่ต่อไปเลขที่7
ซีเซียมไนเตรตค่ะ
ซีเซียมไนเตรต ซีไม่ละลายน้ำค่ะ
แมกนีเซียมคาร์บอเนตค่ะ
แมกนีเซียมคาร์บอเนตเหลือแล้วถ้าแมกนีเซียมซัลเฟตละลายน้ำเนาะแมกนีเซียมคาร์บอเนตโอเคแมกนีเซียมคาร์บอเนตต่อไปค่ะเลขที่9ค่ะต่อไปไม่ละลายน้ำค่ะ
อันนี้อลูมิเนียมใช่ไหม
สตรอนเซียมซัลเฟตอยู่ไม่ละลายน้ำค่ะ
ไอโอไดน์
Silver อะไรนะคะ
ไอโอไดน์
ซิลเวอร์ไอโอไดด์ต่อไปค่ะเลขที่12ค่ะ
ลิเธียมเปอร์คลอเรต
ลิเธียมเปอร์คลอเรต ต่อไปค่ะไม่ละลายน้ำค่ะไม่ละลายน้ำสตรอนเซียมฟอสเฟตโอเคสตรอนเซียมฟอสเฟต ต่อไปค่ะเลขที่13ค่ะ
ไม่มาค่ะ
ไม่มาต่อไปค่ะเลขที่14ค่ะ
ลิเธียมคลอเรต
ลิเธียมคลอเรต ไม่ละลายน้ำค่ะ
เลดฟลูออรีน
เลดฟลูออไรด์พูดใหม่นะคะเลดฟลูออไรด์ พูดใหม่
เลดฟลูออไรด์
ใคร เลดฟลูออไรด์
เบริเลียม
เบอริเลียม
ฟอสเฟต
เบอริเลียมฟอสเฟตอ่ะใช้กรณีที่2เบอริเลียม ฟอสเฟตโอเคเก่งมากค่ะเลข แฟรนเซียมคลอไรด์ ของหนูกรณีไหนแบเรียมฟอสเฟตอยู่ข้อ1 2แบเรียมฟอสเฟตโอเคแบเรียม ฟอสเฟต อ่ะ